นี้เราก็จะไปเล่นน้ำตกนะคะ ซึ่งไม่รู้พ่อกับแม่เราจะอนุญาตหรือเปล่า แต่พ่อกับแม่เราบอกมาแบบนี้นะคะว่าให้พี่มาให้พี่ชายเรามาถึงจะเล่นได้ ซึ่งพี่ชายเราก็อยู่ตรงนี้พี่ชายหันหน้ามาแล้วแนะนำตัว
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธีรเดชนะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าโตโน่เราจะไปเล่นน้ำตกกันนะครับสองคนครับ
โอเค พี่ชายเขากล้าเลยนะคะ เห็นไหมพี่ชาย แนะนำเสร็จเสร็จก็เสร็จไปเลยจะอายทำไม ไปค่ะ ไปหาพ่อกับแม่กันนะคะ ว่าพ่อกับแม่จะอนุญาตหรือเปล่า พี่ชายรอเราด้วยสิ ตอนนี้กล้องก็จะมัวมากเลยค่ะ ซึ่งพี่ชายเป็นคนวิ่งเร็วมาก ถ้าเขาวิ่งก่อน โอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวแล้วค่ะ ไปค่ะไปขออนุญาตแม่